พื่อนๆก็จะได้เข้าห้องเทรดของเราไปฟรีๆ โดยห้องเทรดของเราเนี่ยมีเงื่อนไขก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเทรด FBS นะคะ แต่ไม่มีการกำหนดว่าจะต้องเทรดกี่ล็อตต่อเดือนใดๆทั้งสิ้นเลย เรียกว่าฟรีสไตล์ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ในห้องของเรานะคะ เราตั้งใจทำแผนเทรดรายวันให้กับเพื่อนๆนะคะ และมีคำแนะนำแบบใกล้ชิดนะคะ นอกจากนี้นะคะที่พิเศษสุดๆเลยก็คือเพื่อนๆจะได้รับรีเบตคืนนะคะ สูงสุด สิบถึงยี่สิบ เหรียญต่อล็อตนะคะ ทุกการเทรดของเพื่อนๆนะคะ จะได้รับเงินคืนเข้าบัญชีทุกเช้าวันจันทร์นั่นเอง แล้วก็บัญชีของ FBS นะคะ จะมี Swap ฟรี ไม่มีค่าถือข้ามคืนนะคะ เทรดได้แบบไม่กดดันเลยทีเดียวนะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฝากเงินเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับของสมนาคุณสุดพรีเมียมจาก FBS ไปเลยนะคะ สมัครง่ายๆนะคะ แค่เปิดบัญชีใหม่หรือว่าเพิ่มบัญชีเสริมนะคะ ใส่ Partner Code สี่หนึ่งสี่สี่เก้าหนึ่ง นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมัครแล้วหรือว่ามีคำถามใดๆนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอด KruJeab Forex นะคะ มีแอดมินนะคะที่พร้อมที่จะให้คำตอบเพื่อนๆได้ตลอดเวลานั่นเอง แต่อย่าลืมนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจเทรดนะคะ แล้วมาเทรดอย่างมั่นใจและมีแผนไปด้วยกันกับเรานะคะ ช่วงนี้นะคะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ทักมาถามเราว่าจะเข้าห้องเทรดของเราได้ยังไงนะคะ คำตอบง่ายมากเลยนะคะ ก็แค่สมัคร FBS ผ่านลิงก์ของเรานะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้เข้าห้องเทรดของเราไปฟรีๆ โดยห้องเทรดของเราเนี่ยมีเงื่อนไขก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเทรด FBS นะคะ แต่ไม่มีการกำหนดว่าจะต้องเทรดกี่ล็อตต่อเดือนใดๆทั้งสิ้นเลย เรียกว่าฟรีสไตล์ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ในห้องของเรานะคะ เราตั้งใจทำแผนเทรดรายวันให้กับเพื่อนๆนะคะ และมีคำแนะนำแบบใกล้ชิดนะคะ นอกจากนี้นะคะที่พิเศษสุดๆเลยก็คือเพื่อนๆจะได้รับรีเบตคืนนะคะ สูงสุด สิบถึงยี่สิบ เหรียญต่อล็อตนะคะ ทุกการเทรดของเพื่อนๆนะคะ จะได้รับเงินคืนเข้าบัญชีทุกเช้าวันจันทร์นั่นเอง แล้วก็บัญชีของ FBS นะคะ จะมี Swap ฟรี ไม่มีค่าถือข้ามคืนนะคะ เทรดได้แบบไม่กดดันเลยทีเดียวนะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฝากเงินเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับของสมนาคุณสุดพรีเมียมจาก FBS ไปเลยนะคะ สมัครง่ายๆนะคะ แค่เปิดบัญชีใหม่หรือว่าเพิ่มบัญชีเสริมนะคะ ใส่ Partner Code สี่หนึ่งสี่สี่เก้าหนึ่ง นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมัครแล้วหรือว่ามีคำถามใดๆนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอด KruJeab Forex นะคะ มีแอดมินนะคะที่พร้อมที่จะให้คำตอบเพื่อนๆได้ตลอดเวลานั่นเอง แต่อย่าลืมนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจเทรดนะคะ แล้วมาเทรดอย่างมั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ รู้สึกว่าโต๊ะเนี่ยจะดูรกเลอะเทอะมากนะคะ งงเหมือนกันนะ เออ เราเปลี่ยนกล้องหน่อยดีไหมนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี เมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อนๆ คือเมื่อวานคุณก๊อตนะคะมาไลฟ์นะ ต่อไปเนี่ยคุณก๊อตอาจจะเพื่อนๆหัวเหนียวมาก <laughs> เอามา สวัสดีทุกคนนะคะ หัวเหลียวนะ หัวเหนียวนะคะ แล้วก็หน้าเมือกด้วย อ่ะ ช่างมันเถอะนะ <laughs> คือ คือไปยืดผมมาไง ผมมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ วันนี้จะไปสระผมแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องบอกว่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไลฟ์ที่หน้าเพจ หน้าเพจของครูเปาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆไปติดตามไลฟ์เราได้นะ เอ่อ เมื่อวานนี้นะคะ ให้มือใหม่นะคะ พี่คุณก๊อตเนาะ มือใหม่ในเรื่องของการไลฟ์นะคะ ก็มาช่วยนะคะ จริงๆแล้วเราอยากให้เพจเราเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะ เราก็เลยให้คุณก๊อตนะคะมาช่วยไลฟ์นะคะ ในประจำวันทุกวันพฤหัสก่อน แต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย ก็จะอัปเดตกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ เรารบกวนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะ คือเมื่อวานนี้นะคะ จริงๆอ่ะมันเป็นวันหยุดของเรานะ แต่ว่าเนื่องจากที่ร้านเนาะเภสัชไม่มีนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องกลับไปทำงานทั้งๆที่มันเป็นวันหยุดนะเพื่อนๆ แล้วพอกลับไปทำงานเนี่ยก็ไปเจอคนไข้ใช่ไหมผู้ป่วยนะคะ ซึ่งตอนนี้โควิดระบาดนะ ก็ทำให้เราเหมือนกับว่ามีอาการหนาวๆร้อนๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยโอ้ตายแล้วชีวิตของฉันเนี่ยจะต้องเจอกับเชื้อโควิดกันอีกกี่รอบกันแน่นะ เออ นะคะ มา เราอาจจะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเจาะเลือดออกมาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันในเรื่องของเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยมากที่สุดบนประเทศนี้ก็ได้นะ <laughs> อันนี้เราคิดจริงนะ ว่าเฮ้ยหรือว่าฉันอาจจะเป็นคนที่ได้รับเชื้อนานาชนิดมาจนฉันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งแล้วก็ได้ เออ <laughs> เอามาเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะ เมื่อวานถือว่าเป็นวันที่โหดร้ายกับเรามาก ก็ไม่ได้โหดร้ายหรอก คืออย่างแรกเลยนะ Copy Trade เราคัดนะคะเพื่อนๆ ทำให้นะคะ อยู่ติดกำไรอยู่ที่แค่เหลือแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อ่า นะคะ ก็เลยคัดไปแล้วก็เหลือกำไรอยู่ที่ประมาณโดยรวมของพอร์ตอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรายอมรับมันนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครได้ตาม Copy Trade ใน เอ็กซ์ เอ็ม นะ ก็ต้องบอกว่าเราพร้อมที่จะกลับมาสู้ใหม่ เรามีแผนในเรื่องของการเทรดใหม่ ถ้าใครนะคะ รับไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องติดตามก็ได้ อันนี้เราเข้าใจสถานการณ์นะเพื่อนๆ เพราะว่า เพราะว่ามุมมองเนี่ย หนึ่งนะ การเทรดโดยที่เป็นพอร์ต Copy Trade หรือว่าเป็น Master เนี่ย มันทำให้เราอาจจะเครียดเกินไป เพราะว่าอีกพอร์ตหนึ่งอะที่เทรดเหมือนกันกำไรสวยงามมากนะคะ แต่ว่าพอร์ตเนี้ยพอมัน คิดว่ามีคนตามเนี่ยสภาวะจิตใจมันอาจจะยังไม่เสถียรนะ แต่ว่าฉันจะต้องกลับมานะคะ ฉันจะต้องทำมันให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครใจเย็นและรับสถานการณ์ได้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรับความเสี่ยงไม่ได้ ไม่ต้องติดตามเลยนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ มันก็มีความเสี่ยงในการเทรดทุกอย่างนั่นแหละนะคะ แล้วก็แนวทางการเทรดยังคงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มองว่าเนี่ยพอราคามันขึ้นไปชน stop loss เราเนาะ คือมันโหดร้ายมาก คือมันชน stop loss ปุ๊บมันลงทันที อ่ะ คิดดูนะ นี่ขนาดแบบว่าวางแผนมาเป็นอย่างดี แล้วชน stop loss ปุ๊บ ราคาร่วง โอ้โห พระเจ้า ตอนนี้จะร่วงมากลับมาบวกแล้วอ่ะ อืม นะคะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวสถานการณ์นะคะ ตอนนี้ก้ำกึ่งพอสมควร ก้ำกึ่งหมายถึงว่าจะลงก็ได้ หรือจะขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่ง sell นะคะ เราพูดถึงฝั่ง sell ก่อน ฝั่ง sell ราคาเนี่ยมีการกดตัวต่ำลงก็คือ follow ตามที่คุณก๊อตไลฟ์มาเมื่อวานนะคะ ราคาเนี่ยมันต่ำกว่า moving average ห้าสิบ ราคา slope ลง pattern เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูตามโครงสร้าง มันยังไม่สามารถที่จะทำ high ใหม่ได้นะคะ คือทำ high ใหม่หลอกแล้วกดตัวลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่ามุมมองขา sell ยังคงมีอยู่นะคะ มุมมองขา sell ยังคงมีอยู่ แต่ให้ย้ำไว้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเรามองตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันคลับคล้ายคลับคลานะคะ กับลักษณะของ pattern invert head and shoulder นะคะ อ่ะ ดูตรงนี้นะ ไหล่ซ้ายนะคะ เลื่อนลงมาหัวนะคะ แล้วก็ไหล่นะคะ นี่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วกลับตัวขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นฝั่ง sell นะคะ พวกเราจะต้องรอลุ้นกันในโซนนี้นะคะว่าราคาเนี่ยจะต้องหลุดต่ำกว่ากรอบสีแดงฝั่ง sell จะกลับมานะ อ่ะ หลุดต่ำกว่าในกรอบสีแดงฝั่ง sell จะกลับมา ส่วนฝั่ง buy นะคะ ฝั่ง buy นะคะ ก็ควรจะอยู่ ควรจะอยู่เหนือตรงนี้นะคะ คือหมายถึงว่าฝั่ง buy เนี่ยจะดีมากเลยนะคะ ถ้าหนึ่งรับอยู่ สอง เบรก สาม สาม สี่ ห้า อันนี้ฝั่ง buy จะกลับมานะเพื่อนๆ โอเค เพราะฉะนั้นสถานการณ์วันนี้ค่อนข้างจะก้ำกึ่ง พูดกันตามตรงเลย ถ้านะคะ ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อย อ่ะ ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อย รอก่อน ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อย รอไปก่อนนะคะ แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้ เข้าใจเข้าใจมุมมองในการเทรดนะคะ หนึ่งแหละเพื่อนๆอาจจะ sell ในโซน สามสามสี่หก สองนะคะ ก็เก็บกำไรลงมาด้านล่าง สามนะคะ ถ้าราคาหลุด follow sell ลงมาอีก อย่างเงี้ยนะ อันนี้คือฝั่ง sell ส่วนฝั่ง buy นะคะ จะดีมากเลย ถ้าราคาเนี่ยไม่หลุดแนวรับนี้ แล้วเบรกขึ้นไปตรงนี้ได้ โอเค อันนี้คือแนวทาง เข้าใจตรงกันนะ เพื่อนๆเข้าใจที่เราอธิบายไหมนะคะ คุณก๊อตนะคะบอกว่า เอส แอล แม่นเกินนะคะ สามสิบสองธันวานะคะ สวัสดีนะคะ คุณพี่พิมพ์สวัสดีนะคะ เมื่อวานพี่พิมพ์นะคะ ก็ได้มาแชร์ไอเดียในการเทรดของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้เพื่อนๆดูใน ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในกลุ่มน่าจะ น่าจะได้เห็นแล้วแหละ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ เราขอแชร์หน่อยแล้วกันนะคะ อันเนี้ยนะคะ พี่พิมพ์เนี่ยก็ได้มาแชร์ในกลุ่มนะคะว่า เอ่อ ในลักษณะที่ว่า เอ่อ นำพอร์ตนะคะ ที่แตกมาแล้วหลายรอบนะคะ สำหรับแม่บ้านไม่มีรายได้ ไม่มีอะไรนอกจากเงินสามีในแต่ละเดือน แถมมีรายจ่ายทางบ้านอีกหลายอย่าง พอร์ตที่แตกสองรอบ รอบแรกประมาณ ห้าร้อย เหรียญ รอบที่สอง แปดพัน แปดร้อย เหรียญ สำหรับเราก็เยอะนะ ทุกครั้งที่เทรด พอร์ต จะแตกเราจะเติมทีละ หนึ่งถึงสองร้อย เหรียญ แต่สุดท้ายเราบอกกับตัวเองว่าเราจะไม่เติม จะไม่มีให้แม่กินแล้วพอก่อน สุดท้ายเงินที่เหลือติดพอร์ตสี่เหรียญเราสัญญากับ ตัวเองในใจว่านะคะ จะไม่เติมเงิน ดูจะเทรดเท่าที่มี เราเริ่มเทรดใหม่กับเงินทุนที่เรามี โดยการเทรดไม้ละ ศูนย์จุดสอง พอร์ตเซนนะคะ เทรดทีละไม้จากคนที่เทรดทีละล็อตนะคะ เทรดทีละไม่ต่ำกว่าห้าไม้ ถ้าเป็นอาม่าด่าเรานะ แกจะด่าว่าตึ๊ดๆนะคะ <laughs> นั่นแปลว่าเราชอบทำอะไรเกินกำลังที่มี อ่า นะคะ ขอโทษที่ใช้คำหยาบนะคะ ก็คือ แล้วก็สิ่งที่มีก็คือ KruJeab ครูแบงค์นะคะ คอยแนะนำคอยเตือนสติให้กำลังใจที่สำคัญนะคะ ก็คือใช้วิธีของ KruJeab ที่ใช้มาตลอด คือไม่ต้องรีบที่จะเข้าตลาดมีให้เทรดทุกวัน ดูจังหวะดีๆแล้วค่อยเข้า จนทุกวันนี้เราตื่นมาปุ๊บเราจะดูก่อนเลยที่ time frame day สี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที สิบห้า นาที แล้วกลับไปดู week สุดท้ายดูที่ เอ็ม ห้า แล้วถึงเข้าเทรด บางวันเราเทรดแค่ไม้เดียว บางวันไม่ได้สักไม้ แต่เราทำได้ มาสร้างความอดทนให้กับเรา สร้างสมาธิที่ดีให้กับเรา เราอยากให้เพื่อนๆที่โดน เอส แอล หรือเพื่อนๆที่โดนลาก เพื่อนๆที่พอร์ตจะแตกหรือแตกไปแล้วมาร่วมฝึกแบบเราดูเป็นตัวอย่าง ถ้า และอยากให้มีกำลังใจอย่าหดหู่หรือกดดันตัวเองรักการเทรดได้เราก็รักตัวเองได้นะคะทุกคนนี่เป็นไงสุดยอดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ พี่พิมพ์นะคะโพสต์ไว้ในกลุ่มนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาพูดกันในมุมมองของการเทรดในวันนี้แหละนะคะว่าว่ามุมมองของการเทรดจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่สำหรับเราเนี่ยเราค่อนข้าง bias ฝั่ง sell นิดนึงนะคะ เราค่อนข้าง bias มาทางฝั่ง sell เพราะว่า pattern อ่ะมันคล้ายนะคะคลับคล้ายคลับคานะคะกับ การกลับตัวนะคะ กับการกลับตัวคือหมายถึงว่ามีโอกาสที่มันจะย่อลงต่อได้นะคะ มันมีโอกาสที่จะย่อลงต่อได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูในเรื่องของข่าวนิดนึง ทองคำเนี่ยนะคะปิดบวกในวันพฤหัสนะคะโดยได้รับเมื่อวานแหละปิดบวกคือลงไป แปดพัน ขึ้น แปดพันห้าร้อย นะคะราคาลง แปดพัน จุดแต่ขึ้น แปดพันห้าร้อย จุดนะคะราคาทองคำเนี่ยถือว่าปิดบวกในวันพฤหัสนะคะโดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อนะคะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากสหรัฐนะคะเปิดเผยข้อมูลแรงงานที่อ่อนแอนะคะโดยข้อมูลแรงงานที่ซบเซาเนี่ยเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยโดยกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน รายสู่ระดับ สองแสนสี่หมื่น รายในสัปดาห์ที่แล้วนะคะตัวเลขที่สูงกว่าตัวเลขที่คาดนะคะจากนักวิเคราะห์คือ สองแสนสองหมื่นหกพัน รายเนี่ยส่วนจำนวนชาวอเมริกันนะคะที่ยังคงขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องเพิ่มขึ้นนะคะสู่ สองหมื่นหกพัน รายสู่ระดับ หนึ่งจุดเก้าสอง ล้านรายมันไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเป็นตัวเลขที่เยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะนักลงทุนนะคะซึมซับรายงานที่ว่าศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐในกรุงนิวยอร์กนะคะมีคำสั่ง ในวันพุธที่ผ่านมาให้ระงับการใช้มาตรการภาษีศุลกากรของทรัมป์นะคะโดยศาลวินิจฉัยว่าทรัมป์เนี่ยใช้อำนาจเกินขอบเขตอย่างไรก็ดีนะคะศาลอุทธรณ์ของรัฐบาลกลางสหรัฐได้ ระงับคำตัดสินของศาลการค้าเป็นการชั่วคราวในวันพฤหัส อ่ะดูเอาละกันนะคะคือเช้ามาทองดิ่งสาเหตุเพราะว่าศาลการค้าระงับคำสั่งของทรัมป์ พอตอนบ่ายนะคะศาลอุทธรณ์ของรัฐบาลสหรัฐระงับคำสั่งของศาลการค้า เพื่อรอพิจารณาคำอุทธรณ์จากฝ่ายรัฐบาลนะคะโดยศาลเนี่ยได้กำหนดนะคะให้โจทก์เนี่ยต้องยื่นคำชี้แจงภายในวันที่ห้ามิถุนายนนะคะ และให้รัฐบาลยื่นคำชี้แจงภายในวันที่เก้ามิถุนายนนั่นเองนักลงทุนนะคะจับตาในเรื่องของการเปิดเผยดัชนีราคาการใช้จ่ายผู้ การบริโภคส่วนบุคคล พี ซี อี ในวันนี้นะคะตัวเลขนะคะ พี ซี อี เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะคะ อ่ะตัวเลขนะคะตัวเลข Core พี ซี อี นะคะถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญเพราะว่าดัชนี พี ซี อี เนี่ยถือว่าเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญเนื่องจากสามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคและก็ครอบคลุมราคาสินค้าและบริการในวงกว้างกว่าดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ นะคะเพื่อนๆซึ่งนะคะตัวดัชนีเนี่ยไอตัว Core พี ซี อี Price Index เนี่ยคาดการเป็นลบต่อทองเพราะว่าคาดการว่าตัวเลขดัชนีการใช้จ่ายส่วนบุคคลพื้นฐานจะเพิ่มขึ้นคำถามคือมีโอกาสเพิ่มขึ้นตามที่คาดการณ์จริงหรือไม่ก็ต้องตอบว่ามีนะเพราะว่าในเรื่องของกำแพงภาษีทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมากขึ้นนะคะเพื่อนๆอาจจะทำให้ Core พี ซี อี เนี่ยตัวเลขสูงขึ้นได้ถ้าตัวเลขสูงขึ้นจะกลายเป็นตัวเลขที่กดทองคำพอสมควรเหมือนกันนะคะในช่วงสามทุ่มนะคะจะมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ยู โอ เอ็ม หรือว่า University of Michigan นะคะ ซึ่งคาดการเป็นลบต่อทอง ตัวเลขที่สำคัญในวันนี้จะอยู่ในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องวางแผนเทรดกันให้รัดกุม ทีนี้ เดี๋ยวเรามาพูด step ในเรื่องของการเทรดกันนิดนึงนะคะ คือตอนนี้ก้ำกึ่งมากๆนะคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์ในการเทรดเนี่ยค่อนข้างจะก้ำกึ่ง เพราะว่าอ่ะถ้าเรามองจริงๆอ่ะราคาไม่สามารถทำ new high ได้นะ ราคาเนี่ยเหมือนไปหลอกกิน เอส แอล ฝั่ง sell อ่ะอันนี้พูดตรงๆเลยนะว่าราคาเนี่ยทองขึ้นไปเหมือนหลอกกิน เอส แอล พวกเรานะคะ แล้วกลับตัวลงต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะโอกาสนะคะสำหรับมุมมองของทองเนี่ยเราให้ไว้ว่าราคาทองอาจจะมีโอกาสลงไปถึงตรงนี้นะคะ กับอีกกรณีหนึ่งราคาจะขึ้นไปทำ bearish คิว เอ็ม แอล ข้างบนนะคะ จะทำในโซนนี้อ่ะเดี๋ยวเอาลูกศรขึ้นก่อนนะคะ เพื่อนๆพิจารณาเอาด้วยตัวเองนะอ่านะคะ นี่ราคาเนี่ยอาจจะขึ้นไปนะคะ แล้วทำ bearish คิว เอ็ม แอล ตกลงมาอ่ะสำหรับเราเรา bias ฝั่ง sell เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของเรานะคะ เรามองว่าเราจะ follow ฝั่ง sell ต่อไป เพราะว่าเทรนยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่นะคะ ก็จะให้ลักษณะการเทรดประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยไปรอด้านบนนะคะ ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยไปรอด้านบน หรือรอราคาหลุดนะคะ รอราคาหลุด สามสองเจ็ดเจ็ด อ่ะ มองไว้สองกรณีนะ ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยไปรอ สามสองสี่หก หรือถ้าราคาหลุดตรงนี้ลงมา หลุดกรอบตรงนี้ลงมา เป็นการยืนยันแล้วว่าราคาจะลงต่อนะคะ โอเคนะคะ ก็รอตรงนั้น ตรงนี้ณปัจจุบันราคาอยู่ที่ สามสองเก้าสี่ ถึง สามสองเก้าห้า ราคาอยู่กลางเทรนมีโอกาสจะขึ้นหรือจะลงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอาหาแผนที่ชัวร์ดีกว่า ตามนี้นะเพื่อนๆ อ่ะ เราบอกไว้ประมาณนี้ แต่เราค่อนข้าง bias ฝั่ง sell อ่ะ จนกว่านะคะ จะ bias ฝั่ง sell ไปจนกว่านะคะ ราคาเนี่ยจะสูงกว่า สามสามห้าศูนย์ ถ้าราคาสูงกว่า สามสามห้าศูนย์ จบแล้วนะคะ ราคาจะไปทำ new high แล้ว อ่ะ โอเคไหม เราจะลุ้นกันแค่นี้นะ โอเค วัยรุ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูสถานการณ์อื่นๆ เผื่อมีอะไรนะคะ ที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆบ้างนะคะ อ้าว เริ่มนะคะ เริ่ม เริ่ม เริ่มนะคะ สามสองแปดห้า อาจจะเป็นจุดรับ buy ของพวกเราได้นะคะ โอเค พี่พิมพ์บอกว่านะคะ แอบแหย่ sell ไปที่ สามสามศูนย์ศูนย์ ไปหนึ่งไม้เล็กๆค่ะครู อ่ะ โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในมุมมองกันนิดนึงนะคะ ฝั่ง buy ยังมีโอกาสไหม มีนะคะ ฝั่ง buy ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ยังไม่มีอะไรชัดเจนมากมายเลยว่าฉันควรจะเทรดฝั่งไหนดีนะคะ คือตามที่บอกแหละว่าถ้าจะเทรดฝั่งฝั่ง buy เนี่ย หนึ่ง รอที่โซนกรอบแดงล่าง ถ้ากรอบแดงล่างรับอยู่มีโอกาสขึ้นนะ อ่า โอเคนะคะ ตามนี้ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าว่า มุมมองนะคะ มุมมองจะเป็นอย่างไรนะคะ สักครู่ สักครู่ แต่ทรงมันลงนะ เราว่าทรงมันลงอะนะคะ ปัจจัยอื่นๆยังไม่มีอะไร แล้ววันนี้วันศุกร์นะ เออ วันนี้วันศุกร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาอาจจะสวิงไปสวิงมาอยู่ในกรอบ แล้วก็อาจจะกลับมาเท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ทำตามแผนที่เราได้อธิบาย เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจกันอยู่นะคะ สวัสดีนะคะ คุณมิโดรินะคะ สวัสดีนะคะ อ้าว แผนตามนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ ยี่สิบ นาทีในช่วงเช้าน่าจะพอประมาณนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ สองทุ่มเราไปไลฟ์ที่หน้าเพจของครูเปานะคะ เพื่อนๆไปติดตามเราได้นะ หวังว่านะคะไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนในเรื่องของการพิจารณาแนวทางการเทรดนะคะ โชคดีมีกำไรนะคะ โอ้โอ้โอ้นะคะ คุณก๊อตบอกว่าศุกร์ไม่พอสิ้นเดือนอีกต่างหากต้องย่อแล้ว เออนะคะ บางทีศุกร์สิ้นเดือนมักจะย่อเนาะ เอ้า รอดูตามสถานการณ์นะคะ พระเจ้ามากนะคะ ฉันจะทำอย่างไรนะคะ ฉันจะวางแผนอย่างไรดี เออ นะคะ เอ้า ลุ้นนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีกำไรกันทุกๆท่านนะคะ ไปละ สวัสดีนะคะ